อาจารย์ทองเท่านี้ผมก็ที่บ้านก็ก็บูชานับถือตลอดมานะก่อนที่ไปเจออาจารย์เปลี่ยนอีก
อ่า
เราก็แทงจะไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์ของเขาอ้อแต่ว่าเรียกเรียกอาจารย์เท่าอาจารย์เท่าแต่ว่าพี่สาวอะไรก็มานั่นอ่ะคือคือคือมาช่วยครอบครัวตลอดนะมาช่วยอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าสำนักจริงๆคือเป็นเขาอ้อเลยเนี่ย เพราะว่าพระนี้เมื่อก่อนเนี่ยมีอาจารย์แจ้งที่วัดสงขลาเขาสร้างไว้
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นรูปอาจารย์ทองเท่าด้วยแกไปเรียนที่เขาอ้อนี่ก็มาทำ ปีประมาณปีศูนย์ห้าเนี่ยแล้วก็ บอกที่วัดสงขลาแล้วก็มาไว้แล้วก็ แกก็มาช่วยนะ
ครับ
มาช่วยช่วยอะไรในครอบครัวอะไรตรงนี้มันก็เนี้ย
ครับ พ่อท่านทองเท่านะบรมครูของสายพระอ้อนะเวลาประทับ
ครับ
เขาเรียกเทียบเทียบร่างของอาจารย์เปลี่ยนนะท่านมาลักษณะสรีระยังไงอะไรอิริยาบถท่านเป็นยังไง
อ่าเทียบ มันมันนานๆครั้งอะแต่มันมันมันแต่ว่าสังเกตคือถ้าอาจารย์หูยานกับอาจารย์ปานผมจะรู้ว่าคือมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนยังไงฮะ
ไม่เหมือนคือคือถ้าอาจารย์อาจารย์หูยานมามันแกจะขึมนะ
ขึมเงียบ
ขึมแบบว่าเงียบแบบแกจะแกจะถามแบบว่ามาธุระอะไรแต่ว่าอาจารย์หูยานจะมาเมื่อลูกศิษย์มีภัยร้ายแรงจริงๆหรือว่าอะไรที่ว่าเหนือที่ว่า ที่ว่าต้องช่วยนั่นจริงๆอะถึงท่านจะมาปกติอาจารย์ปานแกจะมาแกจะมาเองมาอะไรพวกนี้แต่ว่าอาจารย์หูยานจะไม่มา
ครับ ครับ
นอกจากลูกศิษย์ที่ว่าศรัทธาจริง
ครับ
แกจะมาแกจะมาแกไม่ค่อยมาบ่อยนะคือจะมาลูกศิษย์ที่ว่าศรัทธาเราไปบ่อยๆแกดูว่าเออสม่ำเสมอเราปฏิบัติอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
แกจะแกจะมาช่วยมาอะไรเนี้ย
อือฮึ
แกก็มามาเงินมาพวกเนี้ย
แล้วปรมาจารย์ทองเท่านี่ท่านจะมาในวาระอะไร ถ้าเกิดผมถามพี่ออสเนี่ย
แกจะ มาเวลาอะไรบางทีมันนานๆครั้งแกแกก็มามามาก็นั่นแหละมามาก็แบบว่ามา มาคุยกับลูกศิษย์ลูกอะไรสักพักหนึ่งแกก็ไป
แตกต่างกับท่านอื่นๆไหม
ท่านอื่นแกจะมาประกอบพิธีให้เหมือนอาจารย์เอียดนี่แกก็แกมีครั้งแกบอกว่าเออเขาป้อนเดี๋ยวป้อนมันกันจังนะแกบอกแกแกทำดูด้วยแกทำได้แกแกป้อนให้เอง
อ่า เนี่ยโอ้โห
กินกับมือกินกับท่าน
อ่าฮะ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าของอาจารย์เอียดแกจะแบบแบบพิธีกรรมแบบโบราณมากคือถ้ากราบแบบบรรจางข้าประดิษฐ์คือ หน้าผากต้องชนหัวไม้โป้งแล้วก็หัวเข่าชนชนหัวหัวศอกชนหัวเข่า
อืม
กราบต้องให้ถูกต้อง
อ๋อเป็นแบบโบราณ
แบบโบราณถ้าไม่ครบไม่ถูกไม่ให้ไม่ป้อนให้
ถ้าไม่เป็นจางคประดิษฐ์นี่
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ป้อนให้ไม่ป้อนให้
ก็สรุปก็สรุปคือพ่อท่านพ่อท่านเอียดวัดดอนศาลาเนี่ยนะท่านจะ
คือ ครับ อ่าครับ
เคร่งเคร่งครัดในเรื่องพิธีกรรมมาก
ครับเรื่องเรื่องพิธีกรรมเรื่องการการกราบครูบาอาจารย์อะไรพวกนี้ต่างๆแกจะแล้วแกจะแกจะจะชอบเคี้ยวหมากหมากเป็นเป็นเป็น หมากไม่ยนนะเป็นหมากเป็นคำเนี่ยแกจะเคี้ยวแกเพราะว่าพ่อท่านเสียอายุประมาณหกสิบเอง ก็นั่นเพราะนั่นเพราะอาจารย์เอียดแกจะแกจะขอหมาก
อ๋อ หมากเป็นคำในที่นี้ก็คือไม่ได้ตำใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ทำไม่ทำจะเคี้ยวสดเคี้ยวเคี้ยวนะเป็นภูนะครับเคี้ยวเคี้ยวพวกนี้
เป็นใช้ใบพลูแล้วห่ออ๋อครับ
แล้วก็อาจารย์อาจารย์ของอุยานแกจะชอบหมากยนต์อะไรพวกนี้แล้วก็ยาเส้น
อ
ยาเส้นยาอะไรพวกนี้ครับ
ืม ขอยาเส้น
ครับนั่นนะ
แล้วอ่าพ่อท่านเอียดเป็นหมากคำหมาก
มาเป็นใบเนี่ยเป็นใบครับหมากคำ
ใบแล้วพ่อท่านปานน่ะท่านชอบ
เพราะท่านเพราะท่านปานนี้แก ส่วนมาก แกแกจะชอบอันนี้มากกว่าใบจากกับกับน้ำเนาะ แกชอบฉันน้ำนั่นน่ะนั่นน่ะก็รู้ๆอยู่แล้วน้ำ
อ่ารู้ๆอยู่นะ
น้ำนั่นน่ะนั่นอาจารย์ก็แกแกนั่นแกชอบฉันน้ำกับกับกับไอ้สูบบุหรี่
นะ เวลาผ่านร่างไงนะ
ครับบุหรี่
แล้วอาจารย์นำอ่ะ
บุหรี่ อาจารย์นำวันก่อนแกมาแป๊บเดียวแกไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อืม
แกก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้สนทนาเท่าไหร่เพราะว่าแกจะไม่สนิทกัน
ครับ
แต่เหมือนอาจารย์ปานนี้ไปแกสนิท
บ่อยครั้ง
แกถามไอ้นู่นนี่แกแกแบบเป็นห่วงอะไรแบบนี้บางทีแกก็แกคือเป็นเมื่อสนิทแล้วเมื่อเป็นเป็นเมื่อเราเคยเจอในภพปัจจุบันเนี่ยแบบเนี้ยไปเจอกันว่าสนิทกันแบบว่า
อ๋อ
คือคุยกันแบบว่านั่นอ่ะ
ครับแล้วโดยโดยส่วนตัวของพี่ออสเนี่ย ที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะ
ครับ
ที่พี่ออสเอ่ยมาทั้งหมดนะล้วนจะอยู่ระดับโอ้โหต้นๆของเขาอ้อทั้งนั้นเลยทำไมต้องมาผ่านของอาจารย์เปลี่ยนทำให้เราคิดยังไงกับอาจารย์เปลี่ยน
ครับ ครับ เพราะว่าผมว่าตัวนี้คือคนที่จะมาเป็น ร่างที่บริสุทธิ์ได้เนี่ยมันต้องประกอบหลายหลายครั้งนะ
ครับ
หนึ่ง ต้องต้องมีศีลมีธรรม
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นแก่ไอ้ลาภไอ้เรื่องเงินทอง
ครับ
แล้วก็
แกไม่ถึง
แล้วก็ภรรยาต้อง ต้องเป็นคนที่ว่าต้องถ่อมตนต้องรู้ การกินการอะไรการอะไรต่างๆนี่ต้องเขาเรียกว่าต้องปฏิบัติให้ได้ด้วยนะไม่ใช่ว่า เมียต้องเคารพ ต้องเคารพด้วยนะ อย่าพวกนี้มันจะถือของได้คือหนึ่ง ถ้าถ้าสามีเนี่ยถ้าภรรยาแช่งทุกวันนี่ก็เรียกว่าด่าทุกวันถือไม่ขึ้น มันจะแปลกของใต้นี่เขาจะนับเขาจะถือมากนะผู้หญิงนี่เขาจะไม่ให้ด่าสามีหรือว่าอะไรต่างๆนี้กินทานข้าวก่อนก็ไม่ได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ถือแข็งๆจริงนะเขาต้องล้างเท้าด้วยนะเข้าบ้านเนี่ย
<laughs> ไหนๆขอดูหน้าหน่อยครับ
โอ้ หลายเรื่องนะผมว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะผมว่านะเพราะเขาต้องเขาดูปฏิบัติด้วย นั่นนะ
อ๋อเป็นธรรมเนียมโบราณของครูบาอาจารย์
โบราณอ่าใช่ใช่นั่นนะ
อืม
คุณจะคุณภรรยาจะกินข้าวก่อนก็ไม่ได้ ต้องรอต้องรอเสร็จแล้วก็ด่าอะไรก็ไม่ได้ต้องต้องปฏิบัติต้องอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันมันหลายเรื่องนะพูดถึงว่าไม่ใช่ว่า
ก็คือต้องอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ของคนคนดีด้วยกัน
ครับครับใช่แล้วก็แล้วตัวผู้ชายเองก็สัมมาเลก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไปเที่ยวไอ้เรื่องผู้หญิงอะไรก็
อย่างว่าก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้คือคือมันต้องผัวเดียวเมียเดียวแล้วถ้าให้ดีนะเราต้องต้องต้องถือสัจจะตรงนี้คือแบบว่าปฏิบัติตัวเราให้ ให้อยู่ในในศีลในธรรมด้วย
ถ้าเกิดตรงนี้ผ่านทุกอย่างฉลุยหมดเลยใช่ไหมฮะ
มันก็ดีนะเพราะว่าเราถือของก็ขึ้น
อืม
ถูกไหมเพราะเราไม่ผิดเราไม่อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่ผมมาดูทุกวันนี้นะ
ครับ
ทำไมคนที่ถักยันต้องกลับมากินเดี๋ยวกินมัน
อืม
เพราะผมดูแล้วพอกินแล้วทำท่าอาเจียนอย่างนั้นนะเพราะว่ามันถือไม่ได้
ครับ
เพราะไอ้ตัวนี้อาจารย์โบราณเขาบอกไม่ต้องบอกเลยว่า ผิดอาจารย์ไม่ผิดอาจารย์ผิดครูไม่ผิดครูพอทานข้าวเหนียวคำแรกอาจารย์ก็รู้แล้วว่าคนนี้
ได้ไม่ได้
คนนี้คือบริสุทธิ์ตัวเองไม่บางคนอาเจียนออกมาคือนั่นถือไม่ได้
โอ
ไม่ต้องโกหกอาจารย์อาจารย์รู้เลย
้
อากัปกิริยาจะออก
ข้อสมัยก่อนอาจารย์อาจารย์เอียดนะถ้าไปกินกับแกปั๊บ พอผิดปั๊บอาจารย์จะ กระทืบลงลงกุดเลย
กระทืบลง
อ่านั่นนะเพราะก็ถือว่ามันถือไม่ได้
อืม
คุณไปผิดไปผิดศีลผิดธรรมมันเนี่ย เรื่องลูกเรื่องเมียอะไรเขาเนี่ยไปแกไม่ให้เลยไม่ไม่ป้อนให้เลย
อืม
เพราะว่าถือว่ามันขึ้นไม่ได้มันมันถือว่าคุณเมื่อผิดศีลแล้วคุณถือไม่ขึ้นแล้ว
ครับ
มันก็ครูบาอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้ถูกไหม เพราะถ้าเราไม่มีตัวเองตัวเราตัวเราเนี่ย
ตัวเรา
คล้ายๆเราตัวเราแบบ ทำทำไม่ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยราศีอะไรมันก็ มันก็ไม่
จะบอกเรา
บอก
อืม
พวกเราจะราศีดีเลยดีมันต้องมันต้องหลายอย่างปฏิบัติพวกขอนี่ผมผมว่า
ถูกอย่าง
คือตลบัดจริงๆนะแม้แต่ทั้งล้างหน้าอาบน้ำอะไรต่างๆก่อนนอนเลยหลายเรื่อง เราต้องใช้หมด ชีวิตประจำวันนี้ต้องใช้หมดออกจากบ้านไปทำงานไปเลยต้องใช้หมด
พี่ออสเคร่งไหมเคร่งไหมหมายถึงว่าเคร่งที่แบบจะปฏิบัติเคร่งไหม
ผมว่าผมว่า คือตัวนี้มันต้องผมว่าพอไอ้ผมนั่นคือเรา ผมเข่งแต่ว่าตอนนี้คือตอนหลังเนี่ย มันไอ้ไอ้พวกเรียนคาถาคมผมบอกนิดนึงคือ พอเราเรียนมากปั๊บของมันจะขึ้น
โอ้
และคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม
ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยตัวนี้มันมันทำให้เสีย แบบนั่นไปหลายคนแล้วนะนี่ผมบอกเคล็ดลับนิดนึง
อ่าอ่าบอกนิดนึงนะ
คือว่าพอเรามาเรียนเองหรือว่าครูพักรักจำเนี่ย
ครับ
มาเรียนปั๊บเหมือนกับหกเนี่ยเราไปเรียนแต่ตัวผู้อย่างเดียวตัวเมียไม่เรียน เวลาขึ้นมาแล้วไม่ก็ไม่อยู่
อืม
เพราะมันมีตัวลง
อืม
ถ้ามีตัวผู้ตัวเมียนี่มันจะมันจะคู่กันมันจะไม่ไม่เคยขึ้น
อืม
ไม่ไอ้บางอย่างเนี่ยเราเรียนแล้วเป็นเป็นหมาอุดเงินไม่เข้าเลยไม่เข้าต้องรู้
อืม
อาจารย์ก็ต้องพอแนะนำว่าไอ้นี้ก็คุมอารมณ์ได้ว่าเออไอ้เรียนไปนี่นะบทนี้อย่าไปท่อง
อ่า
ใช้เฉพาะครั้งครั้งพอ
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันสำคัญ
คือทุกอย่างมันจะมีศาสตร์และศิลป์ใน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 แม่บทของมันใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ตอนหลังก็เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนก็มาแนะให้ผมเป็นเขาเรียกว่าใช้หมาเย็น คือให้จิตใจเราเย็นอย่างแม่น้ำ ต้องมาปรงตัวนี้ใช้คาถาอาคมนี่มามาปรงคาถาอาคมไว้ให้มีความเย็น หมาเย็นก็เรียกต้องมาเรียนให้จิตใจเราเยือกเย็น ใครจะวกแวกอะไรเนี่ยไม่ขึ้น
อ๋อนิ่งนิ่ง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ที่อาจารย์เปลี่ยนพูดไว้นี่คือเรียนเมตตาให้ได้ก่อนใช่ไหม
เมตตาด้วยเมตตามันดีพูดถึงว่าตอนนี้นะถ้าเรา เราเหมือนอย่างพ่อผมนะผมพ่อผมนี่เมื่ออดีตนี่แกเคยบวชอยู่ห้าพรรษา
ครับ
แกบอกแกเรียนอำนาจแกบอกโอ้โห ไม่มีใครมาใส่บาตรใส่เลยกุดไม่มีใครมายุ่งเลยอด อดคนกลัวไปเห็นหน้าเลยกลัว เรียนเมตตาดีกว่า คนเข้าหาเลยเนี่ยมันมันแบบว่าเหมือนกับเราไปเข้าหาเจ้านายหาเพื่อนฝูงอะไรดีนะดีแต่เรียนเมตตาให้ดีดีมาก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ครับเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยไอไอตัวนี้ก็มีส่วนคือเราเราเรียนแล้วต้องต้องคุมอารมณ์ไม่ได้เหมือนอาจารย์ปานบอกว่าถ้า ลูกศิษย์ขึ้นอาจารย์ขึ้นแกบอกเรียบร้อยคุมไม่ได้ คุณต้อง คุมอารมณ์ไม่ได้เหมือนจะจะเป็นอาจารย์เพื่อนเนี่ยต้องคุมคุมอารมณ์ตัวนี้ได้ว่าลูกศิษย์ขึ้นต้องขึ้นกันไม่ได้ต้องคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วต้องพาลงให้ได้ว่าลูกศิษย์
อืม
ขึ้นมาต้องพาลงให้ได้ มันต้องมีหลายอย่างแล้วก็ไอ้พวกนี้มันมันมันอย่างหลายอย่างถ้าเราเรียนจริงถึงจริงต้องต้องเรียกมนต์เข้าร่างอีก วิชานี่บางทีมันออกไปเนี่ยเราเรียกกลับมา อะไรหลายอย่างคือมันมันเป็นจุด
มันมีอะไรซับซ้อนเยอะ
มันมีจุดอะไรที่ว่าถ้าเขา ไม่ใช่ลูกหลานเขาจะไม่แน่ให้ตัวนี้
ไม่แนะนำให้เลย
ไม่แนะนำให้คือเราจะเรียนรู้เหมือนกันบางคนเนี่ยที่ว่า เรียนแล้วแล้วก็สติฟั่นเฟือนเพราะอะไรไปครูพักรักจำ เรียนไปแล้วก็ครูบาอาจารย์ไม่ไหวไม่ไหวครูแล้วก็เรียนไปแล้วก็ไม่มีคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยทำให้เสียคนมาเยอะ เพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันมีจริงนะศาสตร์พวกนี้มีจริงแต่ว่าคุณมาถูกต้องไหม มีครูบาอาจารย์ถูกต้องไหมไม่ใช่ไปเรียนเรียนแล้วตั้งตัวเป็นอาจารย์ไม่ใช่
มันต้องมีการรับรองมันต้องมีอะไรหลายอย่าง
มันมีมีผ่านครูบาอาจารย์เพราะว่าเพราะไอ้อย่างพวกนี้นะถ้าเราถ้าเรา นับถือครูบาอาจารย์เราไหว้พระไหว้อะไรสวดมนต์บางทีเรารู้แล้วว่าพรุ่งนี้ใครมาหาอะไรมาหาเนี่ย บางทีเราสัมผัสไปล่วงหน้าแล้วว่าเออจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยมันโดยโดยที่ว่ามันมีมิติตัวนี้มันมี
เป็นเองโดยอัตโนมัติ
มันคือมันสัมผัสโดยครูบาอาจารย์ที่มาบอก
อืม
นะมาบอกไอ้บางทีบางเราไปฝันไหมเออวันนี้ไอ้อะไรเราจะเจออะไรพวกนี้ บางทีมันก็เป็นของแปลกนะ
ครับ
เราตั้งแต่ว่าเราต้องสัมผัสต้องให้ได้
พี่ออสแล้วก็เกิดชีวิตคนหนึ่งไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะ
ครับ
เขาไม่เคยฝันเลยเนี่ยมันผิดปกติไหม
ผิดผมว่าผิดปกติเหมือนกันผมว่า
ผิดปกติอ่ะ
มัน ครับมันต้องมีต้องมีฝันนะมีแต่ว่าเรื่องอะไรก็ได้มันต้องฝันนักเรื่องนะวันหนึ่งแบบว่าไอ้ไอ้พวกนี้มันต้องมี
ที่ผิดปกติเนี่ยในมุมมองที่พี่ออสเรียนสายเวทมานานพอสมควรแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร
ผมว่าบางทีไอ้ไอ้ตัวนี้บางทีไอ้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 อย่างนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังก่อนนะ
อ่า
เหมือนอย่างเราฝันเห็นคนที่ตายไปแล้ว
ครับ
เราตกใจกลัวว่าผีหลอก
ครับ
แต่ไม่ใช่ คือวิญญาณนั้นบางทีอาจจะมาใส่เราว่าให้ช่วยช่วยทำบุญให้เขา ตักใส่บาตรไปให้เขาถือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะปลดปล่อยความลำบากเขาได้โดยการทำบุญใส่บาตรแล้วตรวจน้ำไปให้แต่เราไม่รู้
ครับ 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 ครับ
เราไปกลัว
ครับ
นี่ผมเคยเคยเจอญาติของเราคนนั้นที่ว่าเสียไปแล้วมาฝัน
ครับ
มาฝันแล้วก็ให้ผม สวายสังฆทานให้ให้กำลังก็หายไปอะไรไปเนี่ย
อื
เคยเจอมาแล้วเพราะว่าเพราะว่าไอเราเรียนตรงนี้เราสัมผัสมาเนี้ย
ม ดังนั้นก็เท่ากับว่าคนที่มีมีบุญวาสนาที่วิญญาณสัมภเวสีก็ดีหรือครูบาอาจารย์ก็ดีหรือทวยเทพก็ดีมาหาเนี่ยแล้วก็มีทุนรอนเดิมอยู่แล้ว
อ่า ครับ ครับเราต้องปฏิบัติด้วยด้วยก็นั่นแหะคือหมายว่าคือคือวิญญาณเนี่ยเขาจะไปหาใครสักคนเขาถือว่าคนนี้ต้องช่วยเขาได้
ครับ อืม
ปลดปล่อยเขาได้เหมือนญาติผมตอนนั้นนะโทษทีเครื่องบินตกที่อ่าวปอ
อ่าอ่า
แกก็มามามาเข้าฝันผมว่าเออให้ไปช่วยถวายสังฆทานให้ทีแกก็เพราะว่าเครื่องบินตกตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็ผมก็ไปไปไปถวายสังฆทานทำบุญไปให้เลยไหมเนี่ย
ครับ
แต่หลังก็หายไปเลยมันแปลกนะคนพวกนี้มามันจะมาในชุดเดิมที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าบางทีไปไปใส่ชุดใหม่ชุดอะไรที่ว่าไอ้
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
แล้วหน้าตัวมันอ่าหน้าตานี่น่ากลัวอย่างที่ปกติ
ไม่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 มันมันมันปกติเนี่ยปกติแต่ว่าเนี่ยโดยจิตสัมผัสวิญญาณนี่เขามาหาเราหมายถึงว่าเราเราสามารถที่ว่าจะช่วยเขาได้
คนละเรื่องเลยนะ ครับ
ให้หนักเป็นเบา อะไรพวกเนี้ย
อืม
เนี่ยตัวนี้คือคือมันสำคัญ
แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ฮะ ทุกวันนี้นอกจากพิธีกรรมกินเหนียวกินมันที่ถือเป็นวิชาเอกของสายเขาอ้อเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ออสยังช่วยอาจารย์เปลี่ยนในเรื่องพิธีกรรมอะไรอีกครับ
ก็ก็ ที่ว่า ผมก็บางทีเนี่ยก็ไปช่วยตอนที่ว่าตั้งศาลศาลภูมิเนี่ย
อ่าบวงสรวงสายภูมิ
วงสวนภูมิแล้วก็ ขึ้นบ้านใหม่ลงเสาเอก
ครับ
แล้วก็บางทีก็ไอ้พวกนี้พวกที่มาแก้อาถรรพ์อะไรพวกนี้หลายอย่างทำ
หลายอย่างนะ
ทำมาช่วยช่วยแกแบบว่าเพราะว่าบางทีผมก็รู้ขั้นตอน
ครับ
เราสัมผัสนานๆเราจะรู้ว่าขั้นตอนอาจารย์จะทำอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือ
ครับ
ของอะไรที่จะใช้ในพิธีเรารู้แล้วว่าต้องใช้กี่อย่างอะไรอย่างเพราะมันหลายปีมันก็สะสมมันอยู่ในสมอง
ครับ มันอยู่ในเรียบร้อยแล้ว
อ่ารู้เรียบร้อย
ขั้นตอนการกินเหนียวกินมันนะขั้นตอนไหนที่ถือว่าสำคัญที่สุด ถือว่าเป็นกฎเหล็กของสำคัญที่สุดในการทำพิธีเลย
กฎเหล็กจริงๆแล้วผมว่าไอ้ตัวนี้คือลักษณะที่ไอ้ไอ้ไอ้การที่อาจารย์หุงอาจารย์เสกข้าวเหนียวนี่ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้ตรงนี้มันมันคือ คือมันโอเคแล้วแหละเพราะพูดถึงว่านะพลังของอาจารย์ที่เสกเหนียวจนว่า
ครับ
อะไรต่างๆหรือหุงอะไรต่างๆนี่ผมว่าอยู่ที่ผู้กิน
อ๋อผู้กินด้วยใช่ไหม
ผู้กินเป็นส่วนสำคัญด้วยไม่ใช่ว่าเขากินแล้วก็ อ่านิยมดั้งเดิมจากโบราณจริงๆแต่เราไปกินเราต้องถือให้ได้ด้วยที่ผมบอกแล้วเนี่ย
ปฏิบัติให้ได้
เรื่องศีลห้าหรือว่าไม่ใช่แค่สี่ข้อต้องถือให้ได้เรื่องเรื่องสุราก็มีบ้างก็นิดหน่อย นะก็โอเคนะกินคือกินกินก็โอเคแต่ว่าไอ้เรื่อง
อ๋อ
ลูกเมียเขาอะไรพวกนี้พยายามที่ว่าหลีกเลี่ยง
ครับ
ลักเล็กอะไรขโมยน้อยฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรถ้ามันมันเป็นเบียดเบียนชีวิตเนี่ยผมว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้มันดี
ครับ
นะเพราะว่าตัวนี้คือคือมันไม่ถูกต้องเลยพุทธเจ้าเขายังมันจัดอยู่
อืม
ถ้าเรามาถือตัวนี้ได้เนี่ยแล้วก็ ออกชื่อถึงครูบาอาจารย์ผมว่าผมว่าก็ก็โอเคนะผมถึงไม่ต้องแขวนพระก็ก็อยู่ได้
ครับ
ผมนึกว่าผมเชื่อได้สายนี้เพราะว่าสามารถที่จะคุ้มครองอะไรเราต่างๆ
ครับ แล้วโดยส่วนตัวของพี่ออสเนี่ย เป็นศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะ
ครับ
อยากให้พี่ออสพูดถึงอาจารย์เปลี่ยนว่าท่านเป็นคนอย่างไร
ครับคือจากที่สัมผัสเนี่ย ผมดูอาจารย์เปลี่ยนเนี่ยเป็นคนที่ว่าเรียบง่าย และแกก็ไม่เห็นแต่อามิสสินจ้างหรือว่าเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ
พอทำพิธีแกก็ขึ้นถึงเมื่อก่อนนะมาบอกว่า มึงมีรถส่งกลับบ้านก็ ก็ได้แล้วหมายถึงว่าคือไม่ใช่ไปเรียกตั้งตั้งค่าราชอย่างนู้นอย่างนี้คือคือไอ้ของพวกนี้ผมจะท้าความนิดนึงว่าการทำพิธีต่างๆนี่นะ
ครับ
ไอ้เงินที่บูชาพานครูเนี่ย
ครับ
ถ้าตามหลักที่ถูกต้องคือ พอเราเชิญอาจารย์ขึ้นมาเนี่ยมาทำพิธีต่างๆบอกอาจารย์บอกกล่าวอาจารย์ว่าวันนี้จะทำอะไร
ครับ
แล้วก็ แล้วก็มาเสกน้ำมนต์เสกอะไรต่างๆเนี่ยเงินเนี่ยสมควรที่จะให้เจ้าภาพเข้าไปเป็นขวัญถุง
ครับ
เพราะได้ผ่านพิธีของเส้นไหว้ไหว้ครูบาอาจารย์มาแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วบางบางคนที่ทำคือไม่เห็นสวิตผลก็คือหนึ่งเมื่อตัวเองเป็นวิชาแล้วเนี่ย ไม่ระลึกถึงครูบาอาจารย์ไม่ได้
อ๋อ
จัดขันหมากไหว้ครูบาอาจารย์
ครับ
เพราะว่าขาดขั้นตอนตรงนี้ไปถือว่าตัวเองเป็นแล้ว แต่ว่าไอ้เรื่องครูบาอาจารย์นี่สำคัญมากที่สุดถ้าเรียนตรงนี้ที่ผมสัมผัสมาคือต้องออกชื่อ
อืม
ก่อนจะทำอะไรนี่ต้องบอกอาจารย์วันนี้ลูกหลานจะทำอะไร ต้องต้องบอกตรงๆไปเลย
ครับ
แม้กระทั่งตอนนี้อาจารย์ จะเข้มงวดอยู่อย่างหนึ่ง คือหนึ่ง เวลาคุณจะทำพิธีกินเนื้อกินมันต้องมีใบสี ถ้าภาคเช้าต้องมีที่สิบสอง คือต้องไหว้เทพไหว้อะไรต่างๆคือต้องมีของสิบสองอย่างที่เคยที่จะมีของที่ว่าถ้วยเล็กๆเนี่ยคือเวลาเราเชิญเทพเชิญอะไรมาเนี่ยต้องมีต้องมีไอ้พวกนี้แล้วก็ใบสี
ครับ
ใบสีนี่เขาเรียกว่าเป็นดอกไม้เทพ บางคนไม่รู้ว่าใบสีนี้เขาตั้งเพราะอะไร
อืมอืม
ไอ้พวกนี้มันจะเป็นกาไปประดอย จากใบตองเนี่ยทำขึ้นพับขึ้นมาม้วนขึ้นมาคือบูชาเทพ
บูชาเทพ
ครับแต่ว่าถ้าพระสงฆ์เราเราเป็นดอกไม้นี้ได้แต่ว่าถ้าเทพมันต้องต้องใช้ใบสี
อืม
นี่สำคัญคือพิธีจะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบางอย่างเนี่ยอย่างเกจิอาจารย์บางองค์นี่นะมรณภาพไปแล้วทำไมเหรียญที่ว่าท่านไม่ได้เสกดังได้
อืม
มีศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะท่านมา อธิษฐานจิตให้โดยที่ว่าอีกภพหนึ่ง
ครับ
โดยยาวิถี
ครับ
ก็อันนี้เหมือนกันบอเพราะเราเราทำพิธีเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนทำพิธีเนี่ยเชิญครูบาอาจารย์มาเนี่ยอาจารย์เขาจะมานั่งวิจิตรประสาทวิชาให้เนี่ยมาเสกอะไรเหมือนทำน้ำมนต์นะเสริมดวงเสริมอะไรนี้อาจารย์เขาจะมาแต่เรามองไม่เห็น
ครับ อืม
เนี่ยทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ใช้ได้ผลคือบางคนนะผมเคยมี น้องผมอีกคนหนึ่งเป็นลูกอาผม
ครับ
ไปดูไปดูไปดูโหไปดูหมอดู
ครับ
เขาบอกปีนี้ไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนไม่ได้ ไม่ได้เขาบอกดวงดวงไม่ได้แน่นอน แม่ก็บอกผมเนี่ยเป็นศิษย์เขาพาน้องไป อาบน้ำมนต์ที
ครับ
ผมก็พาไปนะ
อาบน้ำมนต์กับใครฮะ
หมอเปลี่ยนเนี่ยแต่ว่าอาจารย์ปานอ่านนะผ่านผ่านเนี้ย
ครับ ปลาล่าง
ผ่านล่าง พอมาอาบเสร็จ ซีพีเรียกเรียกตัว แล้วพ่อเขาเองนะ น้าเขยผมเนี่ยแกเป็นคนแถวนนท์ แกก็ทางใต้แกไม่รู้ไปรู้ว่าประเพณีอะไรต่างๆแกไม่รู้ไปบอกว่า พอพอลูกสาวแกซีพีเรียกไปปั๊บ แกบอกที่มันสมัครงานสามเสียงมีหนังสือมามาให้ไปทำงานหมดเลย
เหรอ
เชื่อไหมอ่ะ เนี่ย
งงเลย
เนี่ยไอ้ศาสตร์เนี่ยคิดดูมัน เนี่ยไอ้วิชาเสริมดวงอาบน้ำเนี่ยผมต้องไปอาบทุกปี
ทุกปี
ครั้งปีปีละครั้งสองครั้งผมต้องไปต้องไปอาบ
อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ำนะฮะ
ครับ
ที่คุณชมแฟนรายการชมอยู่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไอ้นี่อันนี้เห็นไหม ครับ ความใช่ใช่ครับแต่แต่ว่านี่คือคือไอ้นี่หมอดูเขาเขาดูดูเลขดูไอ้นี่หมอหมอดูดังด้วยนะเขาไปหานี่เขาบอกไม่มีทางปีนี้ดวง ดวงไม่ให้
งงเลยนะ
อืมไปไปสมัครงานที่ไหนไม่ต้องสมัครปีนี้ไม่เรียก
ครับ
แต่พาไปอาบน้ำเนี่ยเสริมดวงโดย ตำราเขาอ้อเนี่ย แล้วผมสัมผัสมาเองนะเรียก
ประสบการณ์ตรงของพี่ออสเนี่ย
ครับ
ที่แบบโอ้โหเราฝังใจมากกับเรื่องศาสตร์เขาอ้อเลยนะ
ครับ
มีไหมครับ
มีมีมี
ลองเล่าผ่านรายการได้นิดหนึ่ง
คือไอ้ตัวนี้นะมันมันมีมันมีอย่างที่ว่าสมัยก่อนเราจะได้ยินว่าพระเสด็จกลับ
ครับ
สมัยก่อนอาจารย์สุภา
อืม
แกจะทำสร้างพระแล้วก็ไปเสกไปไปปล่อยดินทะเลแม่น้ำเจ้าพระยา
ครูสุภานะ
อ่าแล้วก็เรียกมากลับพิธีโดยให้อาจารย์ชุมชัยคีรีเป็นเจ้าพิธี
อ่า
ค่ะก็ได้ชมเทปสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
คุณใจพัทลุงนะคะแล้วก็คุณออสหาดใหญ่
ครับ ครับ
นะคะ
ซึ่งคุณใจพัทลุงก็ได้เมตตามอบจีวรของพระครูปานปาละธโม
ค่ะ
หรือพ่อท่านปานปาละธโมนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อนะครับ ให้กับทางคณะศิษยานุศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนหาจิยานนท์นะครับ
ค่ะ
ได้นำไปติดหลังเหรียญนะครับ ติดหลังเหรียญในที่นี้เป็นเนื้ออะไรครับคุณตูนครับ
เป็นเนื้ออัปปาก้าติดจีวรอาจารย์ปานนะคะก็คือจะติดแค่เฉพาะเหรียญเดี่ยวนะคะ
ครับ
อ่า
ย้ำนะครับจะติดเฉพาะเนื้ออาปาก้าเหรียญเดี่ยวในรุ่นบูทาคูนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมคุณออสหาดใหญ่นี่ถือว่าธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
เป็น <laughs> เขาเรียกอะไรลูกศิษย์ที่ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับ ท่านก็บุกเบิกมาพร้อมกับคุณเจี๊ยบพัทลุง
ค่ะ
นะฮะสองสองคนนี้จะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสหมิตรธรรมด้วยแล้วก็อะไรต่างๆเขามีความรู้กันในศาสตร์อ้อมากมาย นะฮะ แล้วก็ในค่ำคืนนี้คุณตูนมีอะไรจะลงลึกเกี่ยวกับเรื่องใบโบชัวหรือวัตถุมงคลของรุ่นบูชาครูมากครับ
ค่ะสำหรับโบชัวรุ่นบูชาครู สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ครับ
แฟนรายการท่านใดนะคะอยากได้โบรชัวร์นะคะให้
ครับ
ติดต่อแจ้ง call center ของทางรายการได้เลยนะคะเพราะว่าโบรชัวร์ของทางรายการเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ยอดจองเนี่ยตอนนี้ก็ขอบอกเลยนะคะบางรายการจะเต็มแล้วนะคะสนใจก็ติดต่อ
ครับ
call center ของทางรายรายการได้เลย
ครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอย้ำในส่วนของวัตถุมงคลนะคะในรายการนะว่ามีอะไรบ้างนะคะเพราะว่ามีแฟนรายการใหม่ๆเยอะเลยนะคะ
ได้ครับ ครับผม ครับ
ก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะในชุดกรรมการเนี่ยก็จะมีอยู่สามชุดนะคะชุดแรกเนี่ยจะเป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์
ครับ ครับ
นะคะประกอบไปด้วยเนื้อเงินลงยาหนึ่งเหรียญ
ครับ
นะคะเป็นลงยาแดงหนึ่งเหรียญลงยาน้ำเงินหนึ่งเหรียญ
ครับ ครับ
มีเนื้อนวโลหะหนึ่งเหรียญเนื้ออัปปาก้าหนึ่งเหรียญ
ครับ ครับ
ชินตะกัวหนึ่งเหรียญทองสตังหนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อทองแดงหนึ่งเหรียญ
ครับ ครับ
นะคะในรุ่นชุดกรรมการอุปถัมภ์เนี่ยสร้างหนึ่งร้อยชุดนะคะชุดละ
ครับ
สามพัน บาทยอดจัดเต็มแล้วนะคะเพราะในชุดนี้จะได้ทั้งหมดเจ็ดเหรียญ
ฮะ ฮะในชุดกรรมการอุปถัมภ์นี่เราจะมีภาพให้ให้ดูแล้วได้ไหมฮะ
นะ ค่ะภาพภาพเหรียญตัวอย่างมีให้ดูแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเป็นชุดกรรมการชุดที่หนึ่ง
ครับ
นะคะเป็นชุดสามเหรียญ
ครับ
นะคะก็จะมีเนื้อนวโลหะหนึ่งเหรียญนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะมีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญเนื้อนวโลหะหนึ่งเหรียญเนื้ออัปปาก้าหนึ่งเหรียญนะคะ
ครับ ครับ
จำนวนการสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าชุดชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะชุดที่สองนะคะสามเหรียญเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
จำนวนการสร้างเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดชุดละห้าร้อยบาทนะคะประกอบไปด้วยเนื้อชินตะกั่วหนึ่งเหรียญ
ครับ ครับ
ทองแดงหนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อทองสตังหนึ่งเหรียญนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเหรียญเดี่ยวนะคะเนื้อทองคำเนี่ยสร้างสิบเก้าเหรียญนะคะเหรียญละ
ครับ
สามหมื่นสองพัน บาทนะคะตอนนี้เหลือรู้สึกจะเหรียญสองเหรียญน่าจะเต็มแล้วนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นเหรียญเดี่ยวเนื้อเงินแท้นะคะ
ครับ
สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
บาทนะคะแล้วก็เหรียญเนื้อนวโลหะเหรียญเดี่ยวนะคะสร้าง
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหรียญละห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ
แล้วก็เนื้ออัปปาก้าติดจีวรอาจารย์ปานนะคะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ
ครับ ก็ผมต้องขออนุญาตชี้แจงกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ากรรมการชุดที่หนึ่งที่มีเนื้ออัปปาก้าเนี่ยเขาจะไม่มีจีวรนะไม่ติดไม่ได้ติดจีวรนะครับอือฮึ
อ่าจะไม่ได้ติดจีวรนะคะ อืมจะก็คือติดจีวรอาจารย์อ่าติดจีวรอาจารย์ปานเนี่ยเฉพาะเหรียญเดี่ยวเนื้ออัปปาก้านะคะก็บูชา
ครับ ครับผมเลยต้องชี้แจงให้ก่อนนะฮะ
อ่าบูชาอยู่แค่เหรียญละสามร้อยบาทนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะเหรียญเดี่ยวเนื้อชินตะกั่วนะคะสร้าง ห้าพัน เหรียญเหรียญละสองร้อยบาท
ครับ
นะคะเนื้อทองสตางค์สร้าง ห้าพัน เหรียญเหรียญละสองร้อยบาทนะคะเนื้อทองแดงสร้าง
ครับ
ห้าพัน เหรียญเหรียญละสองร้อยบาท
ครับ
นะคะส่วนเครื่องรางของขลังนะคะในรุ่นนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตะกรุดหนังเสือ
ครับ
นะคะสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าดอก
ครับ
นะคะดอกละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
นะคะแล้วก็แหวนเงินหัวเป็นดงกระเบนนะคะสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าวง
ครับ
นะคะวงละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
แหวนเงินหัวงาช้างนะคะสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วงวงละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นลูกสะกดไม้พยางค์นิ้วดำนะคะ ฝังตะกรุดเงิน สร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดนะคะ บูชาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้ไม่น่าเชื่อนะลูกสะกดนี่ไปเร็วมากเลยนะครับ
จริงๆ ลูกสะกดดูเหมือนน่าจะสร้างเยอะนะแต่เนื่องด้วยไม้พยางค์งิ้วดำเป็นไม้ที่หายาก
ครับ ครับ
นะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยราคาไม่สูงแล้วก็ไม่ควรพลาด
นะฮะก็แล้วก็จะมีรอบนอกก็จะเขาเรียกอะไรยิงเลเซอร์ด้วยยันนะอรหังด้วยนะฮะเป็นการตมนาคุณให้กับแฟนรายการด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เรามอบให้
ก็คือในรุ่นนี้นะคะ บอกเลยนะลูกสะกดนี่ดูเหมือนเรียบง่ายนะคะแต่มีความสวยโดดเด่นในตัว
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ก็สนใจเนี่ยก็ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยหายากแล้วนะแค่สองร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม ก็ครับผม
เม็ดเองนะคะ
รวมถึงตะกรุดหนังเสือนะครับซึ่งผมมีไฮไลท์
อือฮึ
ไฮไลท์นี่ต้องอยู่ตอนท้ายๆอีกฮะ
ค่ะ
ก็ติดตามในรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยครับว่าตะกรุดหนังเสือเนี่ยเป็นไฮไลท์จริงๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่อาจจะได้ชมผ่านรายการมนต์พระเวท
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ได้รับความเมตตาจากพระครูปานปรัตโมต้องบอกตรงๆว่าได้รับความเมตตาจากพระครูปานปรัตโม
ค่ะ
รวมถึงครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยผมขนาดพูดนี่ผมยังขนลุกเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ติดตามรายการมนต์พระเวทกันไปเรื่อยๆนะฮะเราจะเจาะลึกอย่างละเอียดนะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เราจะมีอะไรอีกไหมครับคุณตูน
ก็ขอแจ้งกับแฟนรายการนะคะ ถ้าใครอยากจะได้โบชัวร์นะคะก็รีบติดต่อ
นี่นะครับ
call center ของทางรายการได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โบชัวร์ของทางรายการเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับนี่เราชัดเจนนะครับ
แล้วก็มีแฟนรายการใหม่ๆเยอะด้วยนะคะ
ครับผม นะฮะในค่ำคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ในค่ำคืนนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ครับ
พบกับเราได้ใหม่ในวันต่อไปนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน